สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอากูลงทุนอสังหานะครับผม วันนี้เราพามาดูนะครับ ในคอนโด ทีซีกรีน พระราม9 นะครับผม อันนี้ก็เป็นคอนโดของผมอีกห้องหนึ่งนะครับผมที่กำลังปล่อยเช่าอยู่นะครับ เพราะว่าผู้เช่าเก่าเนี่ยเพิ่งออกไปนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมก็พามาดูนะครับว่าห้องเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วผมลงของตกแต่งยังไงบ้างนะครับ ผมก็เมื่อกี้ที่ผมเข้าประตูเข้ามานะครับ ผมด้านขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นโซนครัวนะครับ จะเป็นแบบนี้มีไมโครเวฟอ่างล้างจานแล้วก็เครื่องดูดควันให้นะครับผมแล้วก็มีตู้เก็บของนะครับ อ่าพอมาด้านขวาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีโซนใกล้ๆกันคือจะเป็นโซนโต๊ะทานอาหารนะครับ ก็สามารถทานได้สองท่านนะครับผม แต่ว่าตัวสเปซเนี่ย เขาจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ ห้องนี้ สามสิบแปด ตารางเมตรนะครับ ก็จะสามารถเอ่อจริงๆวางโต๊ะสี่ คนไว้สำหรับทานอาหารก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมวางไว้สองท่านนะครับ เพราะว่า เอ่อห้องนี้เหมาะสำหรับอยู่แค่สองคนนะครับ เพราะว่าเตียงก็นอนได้แค่สองคนนะครับ อ่าต่อมาเรามาดูกันโซนถัดไปนะครับ เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ผมก็จะมีโซฟา มีพรมนะครับ แล้วก็จะมีตู้วางทีวีทีวี แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีด้วยนะครับไอ้ชั้นวางเหนือทีวีนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะก็จะเป็นอ่ามีโซนตู้เย็นก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ มีตู้เย็นแล้วก็จะมี ตู้วางของบนตู้เย็นด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูในห้องน้ำกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นอ่างล้างหน้านะมีกระจกนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นโถส้วม แล้วก็เป็นโซนเปียกนะครับ โซนอาบน้ำแล้วก็จะมี rain shower ให้ด้วยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผม อ่า ทีซีกรีน พระรามเก้านี่ของผมอยู่ตึก D นะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีสองเฟส เฟสแรกจะเป็นตึก A และ B ของผมจะเป็นเฟสที่สองนะครับ เฟสทีหลังก็คือจะเป็นตึก C กับ D ผมอยู่ตึก D นะครับ อ่า อันนี้ผมตกแต่งลงของเพื่อจะปล่อยเช่านะครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้เป็นโซนห้องนอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระจก ขนาดใหญ่เลยครับ เปิดช่องแสง อ่า ห้องนอนจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ ชั้นวางของนะครับ แล้วก็เตียงมีโต๊ะ ข้างเตียงด้วยนะครับ ช่องแสงก็จะมีสองช่องนะครับ ห้องผมเป็นห้องหัวมุมนะครับผม ก็จะได้ช่องแสงสองช่อง ห้องค่อนข้างโปร่งโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ระเบียงต่อ ของผมจะเป็น type one bedroom นะครับหนึ่งห้องนอน สามสิบแปด ตารางเมตรนะครับ อ่าที่ระเบียงก็จะมีเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้นะครับผมแล้วก็พื้นที่ตากผ้าเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับสามกระเบื้อง ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัววิวเนี่ยผมผมหันไปทางทิศเหนือนะครับ ก็จะได้วิวของตึก A กับตึก B นะครับแล้วก็ตรงช่องตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นวิวโล่งๆไปไกลๆเลยนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของเอ่อ การรถไฟใต้ดินนะครับผมตรงนี้ที่เขากำลังทำกันอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่มันจะมีคลอง ผ่านตรงกลางนะครับผมบรรยากาศก็จะคล้ายๆรีสอร์ทนะครับมันจะมีลมโกรกตลอดเวลาเพราะว่าตึกเนี่ยค่อนข้างห่างกันแล้วก็จะมีช่องลมของระหว่างตึกด้วย มันก็ทำให้มีลมบรรยากาศที่แบบถ่ายเทตลอดนะครับ อยู่แล้วก็สบายครับไม่ร้อน ประมาณนี้ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับห้องที่ผมปล่อยเช่านะครับ ที ซี Green พระราม9 ตึกดีนะครับ อ่าเดี๋ยวข้อมูลส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ห้องนี้ผมก็คิดว่า ไม่นานครับน่าจะปล่อยเช่าได้นะครับผมเพราะว่าผู้เช่าเก่าเขาเพิ่งออกไปนะครับอันนี้ผมมาแต่งห้องใหม่แล้วก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องนอน แล้วลากันไปด้วยห้องนอนนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
คนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ